เสาหลักเสาค้ำ บุคคลสำคัญของวงการเรือยาวในขณะนี้
มาพร้อมกับหลวงพ่อสิงโตนมัสการ สาธุ
นมัสการครับ เคยได้วัตถุมงคลไปแล้วที่หนองบึงการครับ
และท่านนายกอาบัญญัติบูชากุล
ออกมาแล้วคุณเอิร์ธลูกพ่อออกแล้วลูกเหลวทันใจไวทันตาขออภัยเพราะว่าเรือมันกำลังมันเดี๋ยวค่อยกราบสวัสดีนมัสการกันใหม่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไม่โขเอกนาวานาวานาวาร่องน้ำแดงผายบทผายเบียนวันนี้อยู่ค่ายใหญ่ชัยวิภายพรพระแก้วเอาเลยเสียหนุ่มเสียเบิร์ดเสียโจว่าแล้วทีมงานสิงห์บุรีรวมกับพี่น้องชาวนครปฐมร่องน้ำแดงผายแดงจะแซงมาหมื่นไหวหมื่นไหววรนาถเทพสาครจะตามทันหรือไม่ทัน
ดูสิว่าชื่อกระงามน้ำก็พอเอาแล้วครับหมื่นไหววรนาสิทธิ์หลวงพ่อชะอุ้มกาตาสาโรหรือว่าวัดตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ต่างคนต่างวิ่งเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเจอเจอแม่ของเอกนะวะเขาว่าไอ้หนุ่มบัดเมาวันนี้จะต่อยออกบัดออกบัดไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวแม่ของหนีมาแล้
เอาละครับไอ้หนุ่มมัดเมาเรือดีจากนครปัทมะจังหวัดที่ไม่มีสระนั่นคือนครปฐมเอาแล้วเว้ยดูตามสายตาในขณะนี้หมื่นไหวจะหมื่นไหวจะหมื่นไหววรนาถเรือดีจากนู่นเลยครับเมืองสีแควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปานรถเด็ดปากนะโพบ้านผู้ใหญ่สุเทพไล่ตามอยู่ในขณะนี้ดูสิว่าไอ้หนุ่มหมัดเมาวันนี้จะมีเด็ดจะมีทีเด็ดจะมีทีเด็ดจะเป็นหมัดเคลี้ยงควายจะเป็นหมัดเคลี้ยงควายปั้นจันป้องเดียวจอดหรือไม่แต่ดูตามสายตาเรือดีเรือดีในนามแม่ของเอกนาวาฉีกหนีฉีกหนีตีแดงแซงมาแล้
ว
อาผายอย่างนี้ค่อนข้างเห็นชัดเจนเอาละเว้ยกระดูกชิ้นมาเริ่มเทิมวันนี้มึนไหววรนาถเจอแม่ของเอกนาวาแม่ของเอกนาวานั้นไม่ธรรมดาควบคุมทีมงานโดยดุมสุเทพกาหลงแต่ฝีพายนั้นดูเอาวันนี้นั่งดีสนามที่แล้วนั่งดีวันนี้ก็เลยนั่งต่อแม่ของเอกนาวาเจือยเจ้าวิ่งวอนวอนหวานลิ้วเข้าเส้นชัย
ว
กรรมการตัดสินร้อนน้ำกูเกลียดมึงเหลือเกินไอ้
แดง แม่ของเอกนาวา แม่ของเอกนาวาเป็นเรือชนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเต้นแต่เต้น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 อ่ะคุณเอิร์ธขออนุญาตเมื่อกี้คุณเอิร์ธพูดค้างไว้
ครับ
อ่ะ